สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ21 เมษายนกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมาดูข่าวใหญ่นะครับลิเวอร์พูลได้ทำการถอนตัวจากซูเปอร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่โอ้โหเมื่อวานนี้กระแสมวลชนออกมากันเพียบเลยเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างรวมไปถึงมีเรื่องราวของดูเย่เซเลต้า-ซาร์นะครับที่ มีข่าวว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายมาลิเวอร์พูลมากๆหวังว่าคล็อปจะกลับไปจีบเขาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่เดียวเจ็ตประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งดีไซน์โดดเด่นนะครับมีความเป็นสปอร์ตสนใจในไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีแล้วก็เหม่งจ่ายนะครับ โทรสั่ง Delivery 021054555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับยาถ่าย123 ท้องอืดหรือว่าถ่ายสะดุดนะครับเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับสั่งซื้อได้ตาม แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับทีนี้ครับมาไล่เรียงประเด็นกันไปนะครับจริงๆ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานนี้ ตอนค่ำๆ ผม ได้ stream นะครับได้ไลฟ์สด มุมมองของฝั่งซูเปอร์ลีกที่เขาออกมาบอกถึงวัตถุประสงค์ว่าจัดขึ้นเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรอะไรยังไงซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริดแล้วก็เป็นประธานของกลุ่มซูเปอร์ลีกเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยซึ่งเมื่อวานนี้ผมทำไปแล้วเป็นข้อมูลของฝั่งซูเปอร์ลีกเผื่อใครยังอยากกลับไปฟังใครยังไม่ได้ฟังและอยากกลับไปฟังว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรยังไงลองกลับไปฟังได้อาจารย์ทีนี้ สำหรับข่าวสารมันก็ต้องก้าวเข้ามาสู่ปัจจุบันครับปัจจุบันมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างผมจะไล่เรียงแบบนี้ครับสำหรับในรอบตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นมาจนถึงเนี่ยโหต้องบอกว่า มันมีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นมากมายในอังกฤษนะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลย ประมาณสัก 2-3 ทุ่มบ้านเราเนี่ยก็มีมติออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกมีการประชุมกันนะครับสำหรับ14ทีมซึ่งไม่รวมบิ๊กซิกที่ออกไปซูเปอร์ลีกนะครับตอนที่ประชุมกันเนี่ยก็มี14ทีมในลีกประชุมกันมีมติเห็นตรงกันเป็นเอกฉันท์นะครับว่า คัดค้านซูเปอร์ลีกอย่างเต็มตัว14เสียง 100% นะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกแถลงเรื่องนี้เองเลยผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับว่า จะทำการ ขัดขวางไม่ให้ซูเปอร์ลีกเกิดขึ้นอย่างสุดกำลังในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็แถลงด้วยครับว่าเขาจะทำงานร่วมกับทางรัฐบาลทำงานร่วมกับทาง UEFA FIFA FA EFL PFA แล้วก็ LMA คือโอ้โหทำงานกับ ทุกภาคส่วนในองค์กรทั้งประเทศทั้ง ยุโรปเพื่อหยุดซูเปอร์ลีกนะครับอันนี้คือ จากฝั่งพรีเมียร์ลีกนะครับไล่เรียงกันไปนะครับ ทีนี้โหกระแสเนี่ย มันมีหนักมากๆครับกระแสนะครับ มันก็เลยทำให้ไล่เวลาถัดมาประมาณสัก1ชั่วโมงเริ่มมีข่าวว่า เหล่าบรรดาบิ๊กซิกใช่ไหมครับที่ไปเล่นซูเปอร์ลีกใช่ไหมครับมีบางทีม เขาบอกว่าเริ่มมีอย่างน้อย1ทีมตอนแรกเลยนะว่า อาจจะกำลังพิจารณาถอนตัวจากศึกซูเปอร์ลีกเพราะว่าทนกระแสไม่ไหวกระแสมันเป็นภาพลบหนักมากๆมีการต่อต้านหนักมากๆนะครับแฟนบอลออกมาต่อต้านมากๆโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลของทีมตัวเองในบิ๊กซิกก็ไม่เอาด้วยกับซูเปอร์ลีกเรียกง่ายๆว่าแฟนบอล20ทีม ไม่เอาด้วยกับซูเปอร์ลีกใช้คำนี้เลยครับ แล้วซึ่งก็มีการคาดเดาว่า น่าจะเป็นเชลซีหรือไม่น่าจะเป็นแมนซิตี้หรือไม่2ทีมนี้ซึ่งปรากฏว่าประมาณเที่ยงคืนบ้านเรานะครับ ทีมที่ถอนตัวทีมแรก ที่มีข่าวหลุดออกมาเลยคือเชลซีครับเชลซีไปทีมแรกเลยครับแล้วในเวลาถัดมาก็ทยอย ถอนตัวตามกันมานะครับ คำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเมื่อวานนี้ถือว่าได้รับ การที่แชร์กันออกไปเป็นวงกว้างเลยนะครับเพราะว่ากวาร์ดิโอล่าพูดมุมมองไว้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับซูเปอร์ลีก กวาร์ดิโอล่าบอกว่า กีฬาเนี่ย มันจะเป็นกีฬายังไงถ้าเกิดว่าความสำเร็จมันการันตีอ่ะ มันไม่ต้องแข่งขันน่ะ อาทิเช่น สมมุติว่า ต่อให้ไม่ต้องจบอันดับดีๆก็ได้ไปเล่นซูเปอร์ลีกอยู่ดีไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปแข่งอะไรในลีกกันมากมายแล้วก็ได้ไปเล่นซูเปอร์ลีกอยู่ดีมันจะไปยุติธรรมอะไรหรือบางทีมต่อสู้แทบตายเพื่อให้ได้ไปอยู่หัวตารางแต่ท้ายที่สุดไม่ได้ไปเล่นซูเปอร์ลีกคือซูเปอร์ลีกมันล็อกไงครับมันล็อกเอา12ทีมไปเล่น ไหมครับตรงนี้มันมีความไม่เป็นธรรมในกีฬาเกิดขึ้นแล้วเป๊ปก็ยืนยันชัดเจนว่า เอ้ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยอันนี้ก็แสดงเห็นเลยว่า ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปอย่างคล็อปอย่างอะไรเงี้ยไม่มีใครเอาซูเปอร์ลีกเหมือนกันนะครับกระแสมันเริ่มมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีกระแสจากทางสื่อเยอรมันมาก่อนครับ ในช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ สื่อเยอรมันบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมในแก๊งซูเปอร์ลีกนี่แหละที่กำลังแบบเครียดอย่างหนักว่าจะเอายังไงต่อ จะพิจารณาจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะถอนตัวเหมือนกันลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังพิจารณาถอนตัวเหมือนกันณในช่วงเวลา 4-5 ทุ่มบ้านเรานะครับคือแบบเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันเริ่มแบบว่าทนกระแส ที่มันต่อต้านอย่างหนักไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกันมันไม่ใช่แค่นั้น ช่วงค่ำๆบ้านเราเช่นกันนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของเราเนี่ยได้มีการนัดประชุมนะครับนัดประชุมกับเหล่ากัปตันทีม อีก19ทีมในพรีเมียร์ลีกประชุมกันเลยว่าเราจะเอายังไงกันเราจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไงกัน เราจะตอบโต้ซูเปอร์ลีกยังไงกันก็คือเอาง่ายๆนักเตะในพรีเมียร์ลีกทุกคนก็ไม่อยากไปเล่นซูเปอร์ลีก ซึ่งเฮนเดอร์สันเป็นแกนนำในการ ติดต่อกัปตันทีมอื่นๆซึ่งก็มีการออกมาโพสต์โซเชียลกันมากมายครับนักเตะหลายๆทีมออกมาโพสต์กันเพียบเลยนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดครับในท้ายที่สุด ของฝั่ง เฮนเดอร์สันเองเนี่ยก็โพสต์ครับโพสต์ภาพนี้เป็นคนตัวนำ คนนำโพสต์เลยครับก็คืออันนี้ครับว่าเราไม่ต้องการซูเปอร์ลีก เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น นะครับเรา ต้องการ เหมือนเดิมอ่ะต้องการการเล่นแบบเหมือนเดิม ซึ่งเฮนเดอร์สันก็นำออกมาแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยความว่า you will never walk alone ครับ คือแล้วพอผมก็ไปนั่งเช็คเลยนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ แปะแถลงการตัวนี้เหมือนกันหมดเลยก็คือไม่เอาซูเปอร์ลีกดังนั้นเสียงจากนักเตะก็สำคัญนักเตะลิเวอร์พูลไม่เอาซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็นักเตะทีมอื่นด้วยนะครับ แล้วในท้ายที่สุด สโมสรลิเวอร์พูลทนกระแสทนเสียงไม่ไหวนะครับก็ออกลงแถลงการถอนตัวนะครับนี่คือเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลนะถอนตัวจากศึกซุปเปอร์ลีกบอกว่าไม่ทำต่อแล้วนะครับโดยในแถลงการบอกได้ว่าใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการ พูดคุยกัน ระหว่าง Key Holder Key Shareholder ก็คือผู้ถือหุ้นแล้วก็ภายในภายนอกคุยกันอย่างหนักเลยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ในที่สุดก็ได้ บทสรุปว่า จะไม่ทำต่อ นะครับ ก็พูดประมาณนี้ นะแล้วไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลครับ เหล่าบรรดา Big Six ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆถอนตัวทั้ง6ทีม ทนไม่ไหวทนกระแสแฟนบอลที่ออกกันไม่ไหวครับ ถอนตัวครบทั้ง6ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในส่วนของที่ลิเวอร์พูลแถลงเนี่ยว่าถอนตัวเนี่ย แฟนบอลในโลกออนไลน์แล้วก็เหล่านักข่าวสายหงแดงและหลายคนสื่อสายหงแดงต่างๆนานาต่างก็ไม่ค่อยพอใจในแถลงการสักเท่าไหร่นักเพราะ เหมือนกับว่า ไม่ได้มีคำขอโทษอย่างจริงใจที่ออกมามีเพียงแค่บอกว่าไม่ทำต่อแล้วไม่ไปซูเปอร์ลีกแล้วอะไรอารมณ์ประมาณนั้นแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการคือคำขอโทษที่ต้องออกมาจากสโมสรด้วยจากกลุ่ม FSG ด้วยซึ่งยังไม่มีคำขอโทษตรงนี้ออกมาซึ่งก็สร้างความขุ่นมัวให้กับ ทาง แฟนบอลของสโมสรค่อนข้างเยอะพอสมควรทีนี้ครับไม่ใช่แค่6ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่ถอนตัวอินเตอร์มิลานถอนตัวเอซีมิลานถอนตัวนะครับส่วนยูเวนตุสกับอีก3ทีมจากสเปนยังรออยู่ว่าจะเอายังไงจะถอนไม่ถอนตอนนี้เท่ากับว่าเหลือแค่4ทีมแล้วครับ ไปกันหมดแล้วครับตอนนี้เรียกได้ว่าโปรเจกต์ ล่มในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าทางซูเปอร์ลีกก็ยังคงยืนยันนะครับว่าในออกแถลงการเหมือนกันซูเปอร์ลีกบอกว่า ก็โอเคตอนนี้โปรเจกต์เดี๋ยวเราต้องมานั่งคิดกันใหม่ เพราะว่าทางอังกฤษเนี่ยเขาไม่เอาเลย6ทีม ที่อังกฤษเขาไม่เอาอันนี้ก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องไปคิดอันใหม่ ที่จะสามารถทำให้แฟนบอลที่อังกฤษยอมรับได้ด้วยซึ่งทางซูเปอร์ลีกเขาก็ยืนยันว่ายังไม่ถึงขั้นว่าพับไปแบบ 100% แต่จะไปคิดแผนคิดโครงการเอามานำเสนอใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นะ ก็จบครับเรียกได้ว่าล่มไปเลยนะครับสำหรับซูเปอร์ลีกแล้วก็ สื่ออังกฤษเนี่ยก็ยกย่องแฟนบอลทุกๆทีมแฟนบอล20ทีมที่ออกมา ต่อต้าน เอาเมื่อวานนี้เอาที่ลอนดอนครับต้องไปที่ลอนดอนก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับไบรตันเนี่ยโอ้โหแฟนเชลซีออกมาเต็มท้องถนนเลยครับออกมาประท้วงออกมาปิดถนน ออกมากันเพียบเลยครับประท้วงไม่ให้มีซูเปอร์ลีกแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่นั้นจริงๆมันต้องผมใช้คำว่าแฟนบอล20ทีมคือร่วมกันซึ่งตรงนี้สื่อต่างประเทศสื่ออังกฤษยกย่องแฟนว่าคือพวกคุณคือฮีโร่อย่างแท้จริงที่ทำให้โปรเจกต์มันพับไป นะอันนี้ผมมีคลิปมาฝากกันเล็กน้อยเห็นไหมครับว่าแฟนออกมากันเพียบเลยนะครับนี่ครับ นะอันนี้ของฝั่งเชลซีนะครับ แล้วก็ ทุกทีมจริงๆนะครับ อันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยแฟนบอลทีมเล็กเขาไม่เห็นด้วยนะแฟนบอลทีมตัวเองก็ไม่เห็นด้วยเห็นไหมครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่เห็นด้วยกับอาร์เซนอลแฟนบอล แมนซิตี้ก็ไม่เอานะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ไม่เอา แฟนบอลแมนยูก็ไม่เอาแฟนบอลเชลซีก็ไม่เอาแฟนบอลสเปอร์ก็ต่อต้าน คือเรียกได้ว่าไม่มีใครเอาทั้งประเทศเลยนะครับของทางอังกฤษนะครับ ฮะ มาต่อครับขณะเดียวกัน มันส่งผลกระทบ ต่อภาพลักษณ์ด้วยนะครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้มีสปอนเซอร์เจ้าหนึ่งนะครับเขาชื่อว่า ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าตีบัสหรือว่าตีบูสวอตนะแต่เป็นยี่ห้อนาฬิกาชื่อดังเจ้าหนึ่งนะครับ เขาออกมาแถลงการว่า ขอใช้เวลา นะ เดี๋ยวขอเวลาในการตัดสินใจนิดนึงว่าจะเข้ามาเป็น sponsorship ของลิเวอร์พูลหรือไม่คือตอนแรกคงมีแผนแหละกำลังเจรจาเรื่อง sponsorship กับลิเวอร์พูลกันแต่จากการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำแบบนี้นะภาพลักษณ์ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวขอพิจารณาใหม่อีกทีหนึ่งเรียกได้ว่า เกมเดินหมากที่จะไปซูเปอร์ลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างผลกระทบอย่างหนึ่งคืออาจจะเสียสปอนเซอร์เจ้าใหม่รายหนึ่งเลยเรียกได้ว่าเรื่องของภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องบอกว่า FSG เดินเกมพลาดสำหรับการที่ไปร่วมซูเปอร์ลีกในรอบนี้นะครับเสียสปอนเซอร์อาจจะเสียนะไปเจ้าหนึ่งเลย นะแล้วก็เบื้องหลังอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เจนคอปเบื้องหลังจากนักข่าวอย่างเจมส์เพียร์สนะครับเขาบอกว่าเจนคอปเนี่ยหัวร้อนแล้วก็โมโหมากๆที่ FSG ไปเซ็น ไปเซ็นซูเปอร์ลีก คือไม่ชอบอยู่แล้วซูเปอร์ลีกอะแล้วไปเซ็นเนี่ยอันนี้คือหนึ่งเลยที่ไม่ชอบและที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมาประกาศ ซูเปอร์ลีกเนี่ยมาประกาศก่อนเกมที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ดประมาณวันกว่าๆซึ่งมันทำให้สมาธิเสียมากๆแล้วนักเตะเราที่เดินทางไปที่สนามลีดยูไนเต็ดที่ไปเกมที่เสมอ 1-1 เนี่ยเจอกับอะไรบ้าง เจอกับการบูลลี่แฟนบอลหน้าสนามลีดยูไนเต็ดมาใส่เลยใส่ลิเวอร์พูลเลยนะครับแล้วก็ ในสนามนักเตะลีดเอาเสื้อมาใส่เสื้อต่อต้านซูเปอร์ลีกแถมยังเอาเสื้อ ไปวางในห้องแต่งตัวนักเตะอีก คือมันเหมือนแล้วก็นักข่าวก็มาลุมถามเจอร์เก้นคล็อปมาลุมถามเจมส์มิลเนอร์คือกลายเป็นว่าแบบ คนที่เป็นผู้จัดการทีมที่มีหน้าที่คุมทีมเนี่ยต้องมานั่งตอบคำถามเรื่องนี้แทนนักเตะก็ต้องมาตอบคำถามคือกลายเป็นว่ามารับ เอาพูดง่ายๆว่ารับหน้าแทนอ่ะ ซึ่งตรงนี้เจนคล็อปไม่พอใจมากๆแล้วเจนคล็อปเนี่ย ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เขาเลือกมาลิเวอร์พูลเพราะเขาชอบสโมสรลิเวอร์พูลรักในตัวตนสโมสรลิเวอร์พูลที่เป็นแบบนี้ ที่ มีเสน่ห์มีความมันแบบว่าโรแมนติกฟุตบอลมีความแบบว่าฟังเสียงของแฟนบอลมีความแบบว่าเน้นในเรื่องของฟุตบอลมากกว่าการตลาด เขาชอบแบบนี้เจนเขาชอบแบบนี้เขาปฏิเสธไม่ไปแมนยูเพราะเขามองว่าแมนยูอ่ะเน้นแต่ภาพลักษณ์การตลาดเน้นแต่เรื่องการเงินคล็อปไม่ไปแมนยูคล็อปเลือกลิเวอร์พูลด้วยเหตุนี้ดังนั้นไม่แปลกที่เจนคล็อปจะโมโหที่ FSG ทำแบบนี้ นะครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าทุกอย่างมันก็จบแล้วล่ะเพราะว่า FSG ก็แถลงลิเวอร์พูลแล้วว่า ไม่ไปซูเปอร์ลีกแล้วดังนั้นอันนี้เรื่องนี้มันก็คงจบแหละแต่เพียงแค่ว่ามันจบแล้วแต่มันก็ยังคงมีบาดแผลอยู่ในใจแฟนบอลอยู่หรือเปล่าตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ ผมขอพูดอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับนิดเดียวก็คือว่า ผมเข้าใจว่าตอนนี้แน่นอนแฟนบอลในเมืองไทยเรามีหลายคนมากๆอยากให้ซูเปอร์ลีกมันเกิดขึ้นนะครับแต่ในแง่ของความเป็นจริงแล้วบางทีเราอาจจะลืมนึกอะไรไปบางอย่างบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมที่อังกฤษเขาต้องลุกฮือกันขนาดนั้นที่ยุโรปเขาต้องลุกฮือต่อต้านซูเปอร์ลีกกันขนาดนั้น อยากให้นึกภาพตามอย่างนี้ว่าเมื่อวานนี้ผมไปออกรายการ ไปจัดรายการ The Kop End Suzuki The Kop End ที่ช่อง siamsport กับพี่แจ็คกี้อดิศรนะครับ ก็คุยกันอยู่ว่า อ๋อ พื้นเพคนยุโรปเขาเป็น สังคมนิยมเขาไม่ใช่ทุนนิยมแล้วซึ่ง นั่นแปลว่า คือถ้าเสียงส่วนมากเป็นยังไงคือคุณต้องอิงตามนั้นคือจะไม่ได้ว่าต้องมาเป็นเรื่องของเงินทุนเป็นหลักอะไรแบบนี้ เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความเป็นอยู่นั่นคือสิ่งสำคัญที่เขาจะรักษาเขาจะเก็บความเป็นเอกลักษณ์อะไรของเขาเอาไว้ซึ่ง มันอารมณ์ประมาณว่า ฟุตบอลมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ทรัพย์สิน มันคือความภูมิใจของชาติอังกฤษอะ แล้วการที่ บิ๊กซิกจะออกไปเล่นซูเปอร์ลีก แล้วทำเงินจากคำว่าสมบัติชาติของเขาเนี่ยเขาไม่ยอม เขายอมไม่ได้ ตรงนี้เขายอมไม่ได้สังเกตจากการลุกฮือนะครับไล่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ของอังกฤษ เดินเรื่องเลยว่าจะขวางซูเปอร์ลีกเต็มที่ จนมาถึงเจ้าชายของประเทศก็บอกไม่เอาซูเปอร์ลีกเจ้าชายเฮนรี่ จนมาถึงสมาคมฟุตบอลต่างๆจนมาถึงยูฟ่าถึงอะไรจนมาถึงแฟนบอลของทุกสโมสรจนมาถึงนักเตะในพรีเมียร์ลีกทุกคนไม่เอาซูเปอร์ลีก มันเหมือนกับว่าซูเปอร์ลีกกำลังสู้กับคนทั้งประเทศอังกฤษซึ่งมันสู้ไม่ได้หรอกครับยังไงพลังของ เสียงของคนส่วนมากสังคมโซเชียลก็ต้อง คือมันเกิดขึ้นที่อังกฤษนะครับยังไง ก็ไปไม่รอดครับซึ่งก็ผมก็พูดตั้งแต่ผมก็พูดมาหลายวันแล้วเหมือนกันว่ามันจะไปรอดยังไงซูเปอร์ลีกในเมื่อถ้ากระแสต่อต้านมันหนักขนาดนี้ทุกฝ่ายไม่มีใครเอาด้วยเลย นะครับอันนี้ก็ต้อง จบลงไปแบบนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้มีความอินแบบพวกคนอังกฤษเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยวันๆหนึ่งเรานั่งดูแต่หน้าจอทีวีถูกไหมครับเนาะแต่ว่า คนอังกฤษ เขาคือ การดำเนินชีวิตเขาคืออย่างนั้นเลย ทำงานเก็บเงิน อยู่กับครอบครัว สุดสัปดาห์ไปดูบอลมันคือชีวิตของพวกเขาเขายอมไม่ได้ที่เขาจะต้อง ถูกสิ่งที่เขารัก ถูกคนที่เป็นเจ้าของซึ่งเป็นชาวต่างชาติอ่ะเป็นคนอเมริกันเป็นคนรัสเซีย เอาอันเนี้ยไปเข้าซูเปอร์ลีกแล้วไปขายทำเงิน เขายอมรับตรงนั้นไม่ได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับประมาณนี้ทีนี้ อยู่กับปัจจุบันนะครับเราต้องกลับมาปัจจุบันแล้วการลุ้น top four กลับมามีความหมายอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้พูดได้เต็มปากเลยว่า top four มีความหมายกับการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วเมื่อวานนี้ เชลซีที่มีแฟนบอลมาประท้วงหน้าสนามเพียบเลยเนี่ย ปรากฏว่าเชลซีไม่รู้ว่านักเตะเชลซีเกิดความกังวลด้วยหรือว่า ทำมันมีส่วนหรือไม่ด้วยนะทำให้เชลซีเสมอไบรตันครับเสมอแบบไม่น่าเชื่อเสมอ 0-0 ทำให้แต้มเชลซีก็ได้เพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็แต้มก็หยุดรอกันครับอ่ะเลสเตอร์มี56แต้มเชลซีมี55เวสต์แฮมมี55ลิเวอร์พูลมี53เท่ากับว่าลิเวอร์พูลตามหลังเชลซีอันดับ top four อยู่2แต้มเท่านั้นดังนั้น ความเป็นไปได้ในการลุ้น top four ยังอยู่ครับด้วยความที่เชลซีไม่ได้หนีเราไปมากสักเท่าไหร่นักแล้วก็เดี๋ยวเชลซีกับเวสต์แฮมจะเจอกันเองในสุดสัปดาห์นี้ดังนั้นถ้าเชลซีกับเวสต์แฮมสะดุดเราก็ยังมีโอกาสที่จะ พรวดแซงขึ้นไปได้นะแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้เราจะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดการบ้านของเราเองก็คือทำยังไงอะ เราต้องชนะนิวคาสเซิลให้ได้นะแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังหนีตกชั้นเลยนะ เราต้องพยายามในส่วนของเราเองแล้วล่ะนะครับ ต้องพยายามไม่ทำแต้มหล่นอีกแล้วนะครับประมาณนี้ ส่วนในฝั่งยูเอฟ่าเนี่ยเขาก็มีการ ที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเหมือนกัน ไม่ได้ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วไม่ได้ว่าจะนิ่งอยู่เฉย ทางฝั่งยูฟ่านะครับหรือสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปเนี่ยได้มีการ เนี่ยมันเป็นข่าวเลยนะครับจาก RMC Sport เนี่ยเป็นสื่อดังของฝรั่งเศสนะครับเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือเจ้าหนึ่งเลย บอกว่าเดี๋ยวเตรียมเอาคืนซูเปอร์ลีกด้วยการที่ เดี๋ยวจะรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น โดยเดี๋ยวจะไปหาเงินทุนครับมาเพิ่มเงินรางวัลนะครับฮะไปหาเงินทุนมาเพิ่มเงินรางวัลเป็น จำนวนมหาศาลเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 4.5 พันล้าน นะครับ 4.5 พันล้านยูโรซึ่งอาจจะเพิ่มมากขึ้นเป็นถึง 7,000 ล้านยูโรนี่ครับตรงนี้นะครับคือจะเพิ่มเงินทุนแล้วครับแล้วก็ผู้ที่ คิดก็คือทางฝั่งยูเอฟ่าจับมือร่วมกับสโมสรบาเยิร์นจับมือร่วมกับสโมสร PSG ในการที่จะคิดโปรเจกต์นี้รวมไปถึงเดี๋ยวจะต้อนรับไอเดียจากทางทีมที่ถอนตัวจากซูเปอร์ลีกด้วยนะครับใครที่ถอนตัวจากซูเปอร์ลีกเขาก็พร้อมต้อนรับกลับมานะคือยูเอฟ่าไม่ได้ปิดกั้นนะว่าเฮ้ยถอนตัวจากซูเปอร์ลีกกลับมาแล้วจะไม่ต้อนรับกลับมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่ ก็กลับมาก็แค่นั้นนะครับ ยูฟ่าเขาก็ยังต้อนรับอยู่ <laughs> อย่างนั้นก็อย่างที่ผมบอกครับว่า เราก็ยังคงต้องเดินหน้าไป ในการจบ top four ให้ได้ต่อครับยังคงสำคัญมากๆครับเดี๋ยวเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างขึ้นในอนาคตแล้วก็จะเพิ่มเงินรางวัล แน่นอนเพิ่มเงินให้กับผู้ที่เข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แน่นอนเนี่ยจากทุนที่เขาบอกมานะครับ โอเค แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องชี้แจงให้เพื่อนๆทราบกันเพราะว่ามีหลายคนที่เข้าใจผิดเยอะมากๆหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแต่ลิเวอร์พูลออกจากยูฟ่าแล้วไม่ใช่หรอ ผมจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่าเพื่อนๆหลายๆคน อาจจะเข้าใจผิดอาจจะไปเสพข้อมูลจากสิ่งที่มันผิดๆมาว่าลิเวอร์พูลออกจาก สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปแล้วหรอ ต้องแยกกันนะครับยูฟ่าคือสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปคือดูแลสมาชิกของสมาคมฟุตบอล55 ชาติในยุโรป ฟังให้ดีนะครับยูฟ่าคือดูแลสมาชิกของ สมาพันธ์ฟุตบอลของต่างๆในยุโรปอย่างเช่น FA FA นะFA เนี่ยก็อยู่ในยูฟ่า FA เยอรมันก็อยู่ในยูฟ่า FA สเปนก็อยู่ในยูฟ่าแต่สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในยูฟ่าอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันแต่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ใน ECA ECA คืออะไรครับ ECA คือสมาคมฟุตบอลยุโรป ซึ่งตรงนี้แก๊งซูเปอร์ลีกออกจาก สมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรป ECA ไม่ใช่ฟีฟ่าไม่ใช่ยูฟ่านะครับ ดังนั้น ถ้าจะต้องกลับไปขอโทษแล้วก็กลับไปคืนดีคือต้องไปขอโทษ ECA แต่ไม่ได้เกี่ยวกับยูฟ่าลิเวอร์พูลอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของสมาคม ฟุตบอลอังกฤษอยู่แล้วนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็ มีข่าวมั่วตัวด้วยที่บอกว่าลิเวอร์พูลออกจากฟีฟ่าก็ไม่จริงลิเวอร์พูลจะไปออกจากฟีฟ่าได้ยังไงไม่ได้ออกครับ คือเสพข่าวต้องกรองกันให้ดีนะครับ นะอย่าเห็นเพียงแค่พาดหัวแล้วก็ ไม่ได้กรองตรงนี้ก่อนผมเนี่ยจะพูดเรื่องนี้หลายวันแล้วแต่เพียงแค่ว่า มันวุ่นวายมากเรื่องของซูเปอร์ลีกมันวุ่นวายมากจนผมก็ลืมที่จะพูดเรื่องนี้แต่วันนี้นึกออกก็เลยต้องพูดครับ นะแล้วก็ทิ้งท้ายแล้วกันโอ้โหกลายเป็นว่าข่าวอื่นๆมันกลายเป็นข่าวเล็กไปเลยนะครับทิ้งท้ายด้วยข่าวนี้ ดูเย่เซเลต้าซานะครับยังคงหวังว่าตัวเขาจะได้ย้ายมาลิเวอร์พูลสื่อที่รายงานคือ RMC Sport เช่นกันครับสื่อดังของฝรั่งเศสยืนยันว่าตัวนักเตะเนี่ย กระสันมากๆที่อยากจะร่วมงานเจอร์เก้นคล็อปหวังว่าคล็อปจะกลับมาล่าตัวเขาในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ทางมาร์เซยไม่ปิดโอกาส ในการขายในซัมเมอร์ด้วยก็คือพร้อมพิจารณาขายไม่ปิดโอกาส อ่ะทิ้งท้ายตรงนี้ครับ <laughs> ก็เพื่อนๆหลายๆคน ผมเห็นอยู่เหมือนกันว่าหลายๆคนก็ยังอยากได้ดูเย่เซเลต้าซาอยู่แต่ จะจบที่ดูเย่เซเลต้าซาหรือจะจบที่โอซานคาบักหรือจะจบที่ โคนาเต้ตอนนี้ยังตอบไม่ได้คงต้องรอกันต่อ หรือจะไม่จบที่3คนนี้จะไปจบที่ชื่ออื่นใครจะไปทราบติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ดีไซน์โดดเด่นไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยรวมไปถึงยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายสะดุดช่วยได้รวมไปถึง ยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนก็ได้นะครับสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมี5สาขาในกรุงเทพมหานครนนจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเหม่งจ่ายโทรสั่งเดลิเวอรี่ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านอร่อยแน่นอน 021054555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ